สวัสดีนะนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ มาขอแก้มือกับ ตกปลาสลิดอีกครั้งเมื่อวานไปลองละ ไม่ได้ผลนะปลาสลิดมันตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราลองหมายธรรมชาติกันดีกว่าธรรมชาติล้วนๆเลยเนี่ยฮะ
ว้าว
น่าจะใช่เห็นขึ้นกันจุ๊บจับจุ๊บจับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเตรียมเบ็ดเดี๋ยวไปลองเลยดีกว่า ตื่นเต้นนะไม่เคยตกเหมือนกันอันนี้เรามี เหยื่อสูตรลับด้วย ก็เดี๋ยวถ้ามันกินนะเดี๋ยวท้ายทริปท้ายคลิปเดี๋ยวผมมา เฉลย แต่ถ้าเกิดมันไม่กินนะ <laughs> ไม่เฉลยนะอายเขา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวลองไปลองดูกันว่ามันกินไหม โอเคบ๊ายบาย เนี่ย นานาผมคิดว่าฝูงมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองย่อนดูก่อน ปั๊บ อยู่ไกลไปหย่อนไม่ถึง เออได้แล้ว <laughs> ยังไงแล้ว ตกปลาสลิดไปโดนปลาหมอเฉย ไหน ไหนดิ อู้ ไซโตด้วยลื่นเละเละ
โอ้โหชีวิต
เฮ้อ
มาเลย
อุ้ยไซสวยด้วยอ่ะ เต็มกราฟ
ตอดยิ้ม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 
วัด
อืม
วัดเลยไงเมื่อกี้
มันตอดยุ่ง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 
ลองยกเลยฮะ
เดี๋ยวครีมดีกว่า
ให้ครีมมา
ครีมได้ผล
ครีมดีไฟป่ะ เฮ้ย
ใส่สวย อืม
อืมอืม อืม อืม เป็นไงนี่หนึ่งตัว
มันหมูมาแล้ว
วันหมูทำงาน เออ สูตรลับไม่ทำงานเลยวะ เฮ้ยลืมใส่น้ำก่อน ดึ๊ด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  เห็นไหม ก็ดี นั่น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  ไปดิ
มาเลย มา
เพียบแมมเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย โตหน่อย
โดนแล้วโดนแล้ว ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กไม่เอาปล่อยมัน ไม่ไม่เอาตัวนั้น
มันขึ้นตรงโน้นไม่มันขึ้นตรงนี้นะวะ ตรงนู้นมาดิตรงนู้นมาดิ
ไม่ลาพี่น้อยแล้วตบลง เดี๋ยว หลบตัวน้อยก่อนนะ โอ้ ตัวน้อยมีได้
โอ้โห โอ้
น้อยตัวเตรียมตัว
โอ้ตัวเล็กก็ดิ
ไม่ได้แบบบ้าไปเลย น้อยเยอะในกลาง ใหญ่เข้าไป เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นมาปูไปเลยตรงนี้ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว ผิดเป้าไปหน่อย เอ้ยนะ นี่ โอ้โหผิดเป้าหมาย ไอ้ตัวใหญ่ไม่มา เอาหัวจุ่มไปในไอ้กระป๋อง ดึงออกเลย ผิดเป้าเลย
เป้าใหญ่แม่งได้เป้าน้อย
โอ้โห ทำไมมันมีแต่ไซส์นี้เนี่ย ไซส์ใหญ่ๆไปไหนหมด ไว้วันนี้วันนี้ โอ้ตายแล้ว ตายแล้วเพื่อนๆไม่มีแต่ไซส์นี้ เปลี่ยนเป้าหมายจาก นี่ฮะ เปลี่ยนเป้าจาก ปลาสลิดนะ ให้มันตกปลาตะเพียน ปลาสลิดตกยากมาก ฟับ
สายนี้พี่น้อยมันเปื่อย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ๋อ
ตบเด็กอีกแล้ว
เอาสรุปแม่ตายหาแล้ว แม่หนีแล้ว
ตบเด็กอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ เอาไปทำอะไรเนี่ยไม่ให้ให้เค
หวังมันถูก
เอาไปให้เคดีกว่า ตัวเล็กก็โคตรไหว ขึ้นบ๊อบลงปุ๊บ มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
โยนหอยพี่ หาไม่ได้
นู่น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 อยู่ทางฝั่งนู้นนะ โอวิดถึงไหม อยู่อยู่ริมนู้นเลย
น้อยโยนมาเรา เพียงนั้นนายเจ็บปากขอคาปาก ผมเต็มที่
อุ้ย เยี่ยว โอ้ย สายนี้
ปลานกเขา แล้วขอจิ๋วนี่เรียบร้อยแล้ว
ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อย ไปดิปั๊บเอา หมด อันนี้ ปั๊บ นี่แน่ นี่แน่ ส่งมิดยันคอ
ขาว
เหรอ
ขาวยาว
นี่แน่ ตะกัวจะหลุด เอาเอาเอา หมด หมด โดนลุมสกรรมหมดแล้ว
แต่ไม่ไม่โดนตัว
มันเลือกกินด้วยนะมันรู้ด้วยนะ
รู้มาก
ตอบนี่เป็นไงล่ะโอ้
นอนกิน
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้วันนี้ นี่ ป๊าบ อุ้ย
ปลาแล้วปลาใหญ่มา
ไหน
ปลาโป่ง
โอ้ มาเหมือนกันมาเหมือนกัน มาเหมือนกัน
ปลาใหญ่ ชานกเขา
หมดฝูงแล้วเนี่ย
หมดแล้ว อ๋อนั่นอีก
ไหนอะ
อ๋ออ๋ออย่าจี้ชื่อ
อะไรอะ
แล้วก็น้อย
ป๊อป ป๊อป อุ้ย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  โอ้โห
หนูว่าแล้วประหยัดเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วเร็ว จับจับจับนั่น เป็นไงเราเป็นไงเรา โอ้ปลาใหญ่เข้าตอนนี้ปลาใหญ่เข้าแล้ว
ว่าไปเลยครับ
โอ้โหติดปลายปากนิดเดียวเอง โอ้ โอ้ย บึ๊บบึ๊บ บึ๊บ โอ้โห
ติดต่อปลาก็อยู่
เวรกรรม
ปลาก็อยู่ เอาไงทีนี้
ต้องให้มันดิ้น
เอาลึกไปนิดนึง
อือหือ
จะบอกว่าอย่าดึงคันอย่างนี้ คันติดนะ แล้วลงไปนะปึ้งปึ้งปึ้ง ชีวิต
ปลาไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห
ปอด
เวรกรรม
สายเหนียวด้วย ไม่ใช่สายเล็ก ไงดี
เรียบร้อย อยู่ไหม โอ้ยอยู่อยู่อยู่ โอ้โหยังรอด จากภัยพิบัติมาได้ เฮ้ยโอ้ยิ้มครีมมา ง้างหน่อยหน่อย
สะอาด
นี่นี่นี่ได้ละ
สะอาดเลย
เดินอย่างกับตัวใหญ่อะ เดินพุ่งปี๊ดไปเลยอะอย่างกับตัวใหญ่เลย
อืม
โอ้ย เดินแรงเดินแรงตัวเนี้ย
เอานกเขา
ปีดโอ้ย โอ้ หลุดได้ไงวะ
หอม ข้าวพอดีปาก
มันก็มากินกันสนุกเลยนะ มานี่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  มานี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ กบเหรอวะ
อืม
อือหือทำไมน้องดังขนาด นี้ วิ่งเลยนะ วิ่งเลยนะ ก็วันนี้ก็พอแล้วครับสำหรับ ผลงานวันนี้ นี่ว้าว หลายตัวอยู่ พอได้ตำน้ำพริก ก็จาก หมายธรรมชาติ ปลาสลิดไม่กินก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมาย ได้ผลนะครับวันนี้ น่าจะสักสิบกว่าตัว ร้อนเลยตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ ฝนกำลังจะมาละ ก็อย่าลืมฝากด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปปลาเล็กๆน้อยๆอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คราวหน้าจะพาไป พาไป แห้วที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังนึกไม่ออกให้ไม่มีหมายละ โอเคครับ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ครับ ให้ หลายแต้มอยู่ โอเคครับ บ๊ายบาย